ตายตายเปิดไอ้ผ้าใบออกได้เลย
เปิดผ้าใบออกได้เลย เปิดผ้าใบ
บ้านนี้เหรือโยม
ใช่ค่ะ ตาเป็นผู้พิการ
เหรอ
ค่ะแล้วก็อาศัยอยู่คนเดียวค่ะลูกหลานก็ไปทำงาน
อ๋อ
ป่วยด้วยค่ะ
ไม่สบายด้วยเหรอ ครับผมครับผม
สวัสดีครับคุณตาครับ
ได้ยินไหมตา
ครับนี่ลูก
โอ้ อยู่คนเดียว เหรอไม่สบายเป็นไรครับ
พิการ
เหรอโอ้อยู่คนเดียวมานานยังเนี่ย
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วโอ้ วอเอาของมาเลย
เอาของมาเลยครับ
เอามาให้ครบด้วยนะ เอามาให้ครบด้วยน้ำเอามา2 แพ็ค เอามันมาด้วย2 แพ็ค
มัน2 ถุงนะ
ทุกอย่างเลย ไข่มาม่าชุดครัวหมดเลยทุกอย่าง
นมมันเนี่ย
ตรงนี้ที่แล้วถูกเขาหลอกไป
คนเดียว
หลอกไปทำงานอยู่กระบี่ตั้ง20 กว่าปี
โอ้เหรอ
ตอนผมเป็นผู้ใหญ่บ้านคน
อ๋อครอบครัวก็ไม่มีนะ
ครอบครัวก็เมียเขาก็มีสามีใหม่เขาก็ไปอยู่นู่นแล้ว
อ๋อก็เลยรวมอยู่ตัวคนเดียวเลย
เฝ้า
เหรอ
ลูกก็มาอยู่ลูกก็ทำงาน
พิการด้วยไง
พิการค่ะนี่ก็ต้องพาไปทำบัตรผู้พิการ
เหรอ
ปีแล้วมั้งคะ2 ปีแล้ว ก่อนโควิด
อืม
ไม่ค่ะเป็นพิการการเคลื่อนไหว
ขาลอย
เดินลำบาก
เดินไม่ได้
เดินเส้นยึดเป็นเกี่ยวกับเส้น
เอามันเนี่ยผู้ช่วยเอามันนี่เลย วางไว้ตรงนั้นแหละครับ
ฝนตกบ่อยไหมคะที่นี่ แรงทิ้งช่วงยังทิ้งช่วงแล้วค่ะ
2 อาทิตย์ละมั้ง
เมืองการตกบ่อย <laughs> อยู่ใกล้ชายแดนของพม่า มรสุมเข้าบ่อยครับ
จังหวัดไหนเนาะหลวงพ่อที่ว่าเครื่องบินไป จังหวัดไหน
อยู่ ทางผมอยู่นั่นแหละโยม ทางไทยโยมนั่นแหละครับอยู่ชายแดนพอดีเลย กล้วยกันด้วยไม่ใช่เหรอ ไม่ครบนี่ ใช่ทุกอย่างแหละครับโยม ทุกอย่างครับทุกอย่างเลยครับทุกอย่าง
อุ้ยบอม
<laughs>
ขับรถไกลค่ะ
หา
ทราบข่าวว่าเดินทางมาตั้งแต่1 ทุ่ม
ครับผม งวดเดือนที่แล้วไปชัยภูมิมา เดือนก่อนมาบุรีรัมย์ อำเภออะไรนะหนองบัวแดง หนองบัวแดง มางวดนี้มาสุรินทร์
น้องบัวแดง
อำเภอหนองบัวแดงวัดบุรีรัมย์
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม เอ้ยเดี๋ยว
หนองบัวแดงชัยภูมิค่ะ
ไม่ใช่บุรีรัมย์ที่เราไปอะไรนะ
บุรีรัมย์
แก่ง
ไม่ใช่ แก่งเคาะ
บุรีรัมย์ที่ตรงเข็มเพชรอะไรนะ
แก่งเคาะนั่นชัยภูมิเหมือนกันบุรีรัมย์เนี่ยที่เราไปน่ะ
เข็มเพชร อะไร
อะไรนะ
ไปไล่ที่จำไม่ไหว
ต้องบวชบอก
มันไม่ใช่อยู่อำเภอครับเป็นอำเภอ
นนดินแดงหรือเปล่า
อำเภอ
บอระบือ
ไม่ใช่บอระบือสารคาม
โนนแดงไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ บอระบือเพิ่งไปมาก็คือสารคาม
ที่ตรงเข็มเพชรอยู่
บอระบือ
ต้องถาม บอระบือเพิ่งไปมา
บอระบือเพิ่งจะไป
ต้องถามโยมนุ้ยว่าที่บุรีรัมย์
ตรงไหนประมาณเท่าไหร่นะ มาสุรินทร์ยังไงคะท่าน
ฮะ อ๋อผม search เอาอยู่
จุดนี้เหรอคะ
ใช่ search เลยครับ search เจาะจงครับ
ที่ไหนคือ
ผมจะคล้ายๆว่า เข้าดูก่อนว่าอำเภอเนี่ยมีกี่ตำบลแล้ว สุ่มเอาครับสุ่มเอา ครบยังไม่ครบ
ไข่ข้าว
ครบยัง
ครับ
อะ
ครบครับ
พอแล้วเนาะ
มันสองถุงกล้วยน้อยหน่า
ขนมยังเลย ขนมอ่ะ
ขอกล้วยฉาบด้วยครับ
ใช่ ขนมยังขนมเอามา2 ถุงน่ะ
ก็มีนะ
จานต่ายกล้วยฉาบ
เรายังไม่เช็คของ
เมื่อปี64ตะเวนภาคกลางอยู่ มาปี65ตะเวนทางอีสานครับ จะไปทั่วหมดเลยโยม แต่จะ search เอาครับสุ่มเอาเลยล่ะ สุ่มแล้วก็จะติดต่อให้ลูกศิษย์กรรมการติดต่อ กับผู้นำ แล้วก็จะให้เขาคัดที่คนจน
ที่ประสานมาในครั้งแรกเนี่ยพอได้รับโทรศัพท์เนาะก็เลยบอก เบอร์ท่านกำนันไป
<laughs> คนกรรมการวัด
น่าจะเป็นเสียง ท่านที่ถือกล้อง
คนนี้นะ
จำได้เลย
เรียกท่านกำนัน
ครับก็ติดต่อให้ที่ติดต่อไว้นะครับ โยม ผมต่อดวงไว้ให้โยม500นะครับ เนาะถูกไหมเนาะอยู่คนเดียวเราก็สู้ได้เนาะ โอเคนะครับไปแล้วครับมีความสุขนะครับโอเคครับผม ทำได้เนาะโยมเนี่ยเนาะทำได้นะ
ทำนะ
โอเคไปครับไปแล้วนะมีความสุขนะครับ ครับผมครับผม ครับผม ไปครับผม ครับนี่คือก็ หลังแรกนะครับจะเป็นการเดินไม่สะดวกคล้ายๆพิการทางขาอยู่คนเดียวนะครับ เราก็ได้ของมาแจกกับคนที่ยากจนบ้านแรก ของจังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิง บ้านตะเคียนนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปหลังที่สองกันต่อนะโยมนะครับ หลังที่สองกันต่อครับ ก็ไป ดูกันหลังต่อไปนะครับ ครับครับ ขอจำเริญพรครับโยม